สวัสดีครับก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับแอดมินอ้วนน้อย วันนี้นะครับผมจะมาเล่าภาพยนตร์ระทึกขวัญเรื่องหนึ่งให้ฟังครับ ซึ่งมันจะเป็นเรื่องราวของหนูน้อยอย่างเวโรนิก้าที่กำลังนั่งพูดคุยอยู่กับวิลเลียม ซึ่งวิลเลียมได้ถามเธอว่าเสียใจไหมที่พ่อแม่ตาย เวโรนิก้ากลับตอบมาอย่างเย็นชาว่าไม่เป็นไร ยังไงคนเราทุกคนก็ต้องตาย จากนั้นวิลเลียมก็ได้ยื่นกระดาษใบหนึ่งให้กับเธอ ซึ่งมันเป็นแบบทดสอบเขาวงกตเวโรนิก้าได้นั่งทำมันอยู่ไม่นาน เธอก็สามารถไขปริศนาได้สำเร็จ ซึ่งต่อมาก็เป็นการทดสอบความทรงจำเวโรนิก้านั้นมีความทรงจำที่เป็นเลิศทำให้วิลเลียมเริ่มมองเห็นศักยภาพในตัวของเด็กคนนี้ เขาจึงได้ชักชวนให้เวโรนิก้ามาอยู่ด้วยกันกับเขา เวโรนิก้าได้ถามวิลเลียมว่าเขามีจุดประสงค์อะไรกันแน่ วิลเลียมก็เลยบอกว่าเขามีงานอยากให้เวโรนิก้าได้ทำ ซึ่งมันจะเป็นงานที่มีแต่เวโรนิก้าจะทำได้เพียงคนเดียวเท่านั้น โลกใบนี้มันมีคนชั่วมากไป วิลเลียมได้สอนศิลปะป้องกันตัว และทุกๆอย่างที่เขารู้ให้กับเวโรนิก้า จนเธอเติบโตกลายเป็นสาวสะพรั่ง และดูเหมือนว่าเวโรนิก้าจะคิดกับวิลเลียมมากกว่าครูฝึก เธอได้พยายามยั่วยวนเขาให้มีอะไรด้วยกัน แต่วิลเลียมก็บอกให้เธอเก็บเสน่ห์เอาไว้ใช้เมื่อยามจำเป็น ภาพที่ได้ตัดกลับมาที่หนุ่มไฮโซ4คนที่จะประกอบไปด้วย เจมิสัน เชน แดเนียล และเนลสัน ทั้ง 4 คนเป็นพวกโรคจิต ที่ชื่นชอบในการล่อลวงหญิงสาว ไปไล่ล่าและฆ่าทิ้งในป่าอย่างโหดเหี้ยม เพื่อเล่นเกมสนองความต้องการของตัวเอง กลางป่าใหญ่ในคืนเดือนมืด ทั้ง 4 หนุ่มหัวเราะออกมาอย่างร่าเริง และพยายามวิ่งไล่ฆ่าสาวผมบลอนด์อย่างสนุกสนาน ซึ่งเธอทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟในร้านกาแฟที่พวกเขาชอบไปนั่ง เธอวิ่งและกรีดร้องจนล้มลง ก่อนที่เจมิสันจะเอาปืนมายิงเธอจนตายคาที่ ภาพที่ได้ตัดกลับมาที่วิลเลียมและเวโรนิก้าอีกครั้ง ในตอนนี้เธอเหลือเพียงบททดสอบสุดท้าย ก็คือการเผชิญหน้ากับความหวาดกลัว วิลเลียมได้จัดการฉีดยาหลอนประสาทอย่างแรงให้กับเวโรนิก้า จากนั้นก็ทิ้งให้เธออยู่คนเดียว เวโรนิก้าที่ได้รับยาเข้าไป ก็เกิดภาพหลอนว่าตัวเองนั้นกำลังต่อสู้อยู่กับผู้ชาย เธอสู้เขาไม่ได้เลย ก่อนที่วิลเลียมจะเข้ามาช่วยเหลือเธอ ด้วยการยิงผู้ชายคนนั้นจนตาย วิลเลียมได้บอกกับเวโรนิก้าว่า เธอไม่ผ่านการทดสอบนี้ และเสียใจด้วยที่เธอจะต้องตาย เวโรนิก้าก็เลยบอกว่าเธอรักเขาและยอมให้วิลเลียมลงมือฆ่าเธอซะ ก่อนที่เวโรนิก้าจะสะดุ้งตัวหลุดออกมาจากภวังค์เมื่อวิลเลียมเอาน้ำมาสาดใส่เธอ และบอกว่าเวโรนิก้าผ่านการทดสอบแล้ว ซึ่งมันเป็นการทดสอบสภาพจิตใจ ว่าเวโรนิก้านั้นจะจงรักภักดี และซื่อสัตย์กับวิลเลียมมากแค่ไหน และเวโรนิก้าก็สามารถสอบผ่านมันมาได้อย่างไม่มีปัญหาอะไร เวโรนิก้าได้ถามวิลเลียมว่าถ้าหากเธอสอบไม่ผ่าน วิลเลียมคิดที่จะฆ่าเธอจริงๆไหมวิลเลียมก็เลยตอบว่าเธอก็รู้คำตอบนั้นดีอยู่แล้ว วิลเลียมได้พาตัวเวโรนิก้ามายังร้านอาหารแห่งหนึ่ง เพื่อจับตาดูพวกไฮโซทั้ง 4 คน เธอเห็นพวกมันขับรถออกมาจากร้าน โดยทิ้งเจนนี่แฟนสาวของเชนเอาไว้ เวโรนิก้าเลยถือโอกาสเข้าไปชวนเจนนี่คุย เวโรนิก้าที่เห็นว่าเจนนี่กำลังซึมอยู่ เธอเลยสั่งมิลค์เชคมาให้ จากนั้นก็ชวนคุยเรื่องผู้ชายในแบบที่เจนนี่ชอบ เวโรนิก้าได้กลับมาที่รถพร้อมกับข้อมูลบางส่วน อย่างเช่นตอนนี้เชนกับเจนนี่กำลังมีปัญหากัน เพราะเจนนี่นั้นเคยเป็นแฟนเก่าของเจมิสันมาก่อน วันต่อมาเวโรนิก้าได้เดินทางไปที่ร้านอาหารอีกครั้ง เพื่อล่อลวงให้พวกหนุ่มๆมาติดกับเธอ เวโรนิก้านั่งกินมิลค์เชคอยู่บนโต๊ะในสุดของร้าน และเจมิสันก็เดินเข้ามาจีบเธอ เวโรนิก้า ได้แนะนำตัวเองกับเขาและบอกว่าเธอเพิ่งจะย้ายมาอยู่ใหม่และไม่รู้จักใครเลยเจมิสันจึงได้บอกเวโรนิก้าว่าในคืนวันเสาร์นี้พวกเราจะมีงานปาร์ตี้กันเขาอยากให้เวโรนิก้าแต่งชุดสวยๆมารอเขาที่ร้านนี้แล้วเขาจะพาเธอไปเที่ยวยังอีกโลกที่เธอไม่เคยได้เห็นมาก่อนเวโรนิก้าจึงตอบตกลงทันทีในคืนวันเสาร์เจมิสันได้ขับรถออกไปรับเพื่อนๆของเขาและแวะมารับตัวเวโรนิก้าที่ร้านจากนั้นทุกคนก็มุ่งหน้าเดินทางไปยังป่าซึ่งในระหว่างทางแดเนียลก็เอาค้อนออกมาไล่ทุบป้ายจราจรอย่างบ้าคลั่งและชักชวนให้เวโรนิก้าระบายอารมณ์ออกมาด้วยกันกับเขาเมื่อเดินทางไปถึงที่หมายเวโรนิก้ากลับไม่พบเจอใครสักคนเลยอยู่ที่นั่นมีเพียงโซฟาเก่าๆที่ถูกวางทิ้งเอาไว้เวโรนิก้าได้ถามกับพวกหนุ่มๆว่าพวกคุณชอบมาทำอะไรกันที่นี่เจมิสันก็เลยบอกว่าพวกเราก็แค่มานั่งเล่นและพูดคุยกันรวมไปถึงเล่นเกมด้วยกันอีกเล็กน้อยเวโรนิก้าจึงถามต่อไปอีกว่านอกจากพวกเราแล้วยังมีคนอื่นๆที่รู้สถานที่แห่งนี้อีกไหมซึ่งเจมิสันก็บอกว่าไม่มีแดเนียลจึงพูดแทรกขึ้นมาว่าอีกไม่นานเวโรนิก้าก็จะได้เจอกับเพื่อนๆแล้วจากนั้นเจมิสันก็ได้มาชักชวนเวโรนิก้าให้เล่นเกมจริงหรือท้ากันซึ่งภายในถุงจะมีแผ่นป้ายที่เขียนเอาไว้ว่าความจริงคนที่จับได้แผ่นป้ายนี้จะถูกซักเอาความจริงเรื่องไหนก็ได้ของเขาและป้ายที่2ก็คือการท้าคนที่จับได้ป้ายนี้จะถูกท้าให้ทำอะไรก็ได้ตามที่คนภายในกลุ่มสั่งก่อนที่จะเริ่มเล่นเกมกันเวโรนิก้าได้นำเหล้าที่เธอผสมยาหลอนประสาทออกมาให้ทุกคนได้ดื่มมีเพียงเจมิสันคนเดียวที่ไม่ได้ดื่มมันเข้าไปเจมิสันได้เริ่มเกมก่อนเป็นคนแรกเขาจับได้ป้ายความจริงเวโรนิก้าก็เลยถามถึงเรื่องที่แย่ที่สุดในชีวิตของเขาเจมิสันก็เลยเล่าว่าเมื่อสมัยก่อนในตอนที่เขายังเป็นเด็กเขาเคยไปล่ากระต่ายกับพ่ออยู่ครั้งหนึ่งเจมิสันเจอตัวมันและยิงกระต่ายตัวนั้นไปที่ขาหนึ่งนัดแต่มันก็ยังไม่ตายแล้ววิ่งกระเพกไปซ่อนในพุ่มไม้พ่อจึงสั่งให้เขาเข้าไปจับตัวมันออกมาและจัดการฆ่ามันซะแต่พอเขาเจอตัวกระต่ายแล้วเจมิสันกลับตัดสินใจฆ่ามันไม่ลงเพราะรู้สึกสงสารซึ่งในท้ายที่สุดกระต่ายตัวนั้นก็ตายอยู่ดีเพราะมันเสียเลือดมากและตายทรมานมากกว่าเดิมเจมิสันได้พูดต่อไปอีกว่าต่อไปนี้ถ้าเขาจะฆ่าอะไรจะต้องไม่ให้มันตายอย่างทรมานอีกแล้วเมื่อถึงตาของเวโรนิก้าเธอก็จับได้ป้ายความจริงเช่นกันเจมิสันจึงได้ถามคำถามเดียวกันกับเธอว่าอะไรคือเรื่องที่แย่ที่สุดที่เวโรนิก้าเคยทำเวโรนิก้าก็เลยบอกว่าเธอเคยมีโอกาสช่วยเหลือชีวิตคนคนหนึ่งให้รอดพ้นจากความตายได้แต่เธอก็ไม่ยอมช่วยสุดท้ายแล้วเขาก็ตายเนลสันที่อยากรู้อยากเห็นเลยบอกให้เวโรนิก้าเล่าให้เขาฟังทีแต่เธอก็ไม่ยอมเล่าสุดท้ายแล้วเธอจึงโดนลงโทษด้วยการดื่มคนต่อไปก็คือเนลสันเขาจับได้ป้ายของการท้าทุกคนจึงท้าให้เนลสันฆ่าตัวอะไรบางอย่างให้ดูซึ่งเนลสันก็บอกทุกคนว่าเรื่องแค่นี้ง่ายนิดเดียวก่อนที่เขาจะหยิบเอาไส้เดือนที่อยู่บนพื้นมาเคี้ยวกินอย่างหน้าตาเฉยเมื่อวนกลับมาที่เวโรนิก้าอีกรอบเธอจับได้ป้ายการท้าและถูกท้าให้มัดมือของตัวเองเจมิสันได้เอาเข็มขัดของแดเนียลมามัดมือของเวโรนิก้าเอาไว้จากนั้นเจมิสันก็จับได้ป้ายคำว่าตายเจมิสันจึงบอกกับเวโรนิก้าว่าเกมของจริงได้เริ่มต้นขึ้นแล้วเจมิสันได้สั่งให้ทุกคนหลับตาและบอกกับเวโรนิก้าว่าเธอมีเวลา5นาทีนับจากนี้ที่จะหนีไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้พอครบ5นาทีแล้วพวกเขาทั้ง4คนจะออกตามล่าตัวเธอและฆ่าเธอทิ้งซะเวโรนิก้าที่ได้ยินแบบนั้นก็ร้องไห้ออกมาและพยายามตะโกนร้องให้คนช่วยแต่เชนก็บอกเธอว่าไม่มีใครช่วยเธอได้เพราะที่นี่มีแต่พวกเราเจมิสันได้ตะโกนให้เวโรนิก้ารีบออกวิ่งก่อนที่พวกมันทุกคนจะแกล้งทำเป็นหลับตาเวโรนิก้ารีบลุกขึ้นจากโซฟาและวิ่งหายไปในป่า ทั้ง4คนจึงได้ลืมตาขึ้นก่อนที่เวลาจะครบ5นาทีพวกมันได้แยกย้ายกันออกตามล่าตัวของเวโรนิก้าซึ่งเวโรนิก้าเองหลังจากวิ่งมาได้สักระยะเธอก็คลายมัดของตัวเองออกและปาดน้ำตาเธอพร้อมแล้วสำหรับการต่อสู้ในครั้งนี้แดเนียลได้มาพบเวโรนิก้าเป็นคนแรกแต่ด้วยฤทธิ์ของยาหลอนประสาทเลยทำให้เขามองเห็นเธอเป็นคนที่สวมชุดหมีแพนด้าแทนแดเนียลที่หวาดกลัวแพนด้าเป็นทุนเดิมอยู่แล้วจึงได้พยายามเอาขวานไล่ฟันมันก่อนที่เขาจะถูกเวโรนิก้าแย่งเอาขวานไปได้และได้ใช้ขวานจามเข้าไปที่หน้าอกของแดเนียลจนเขาขาดใจตายเธอเอารองเท้าของแดเนียลมาสวมและเริ่มออกตามล่าคนอื่นๆต่อไปซึ่งคนต่อมาก็คือเนลสันที่ได้เห็นภาพหลอนเป็นผู้ชายสวมโม่ง5คนพยายามจะเข้ามารุมทำร้ายเขาเนลสันรู้สึกกลัวมากจนต้องร้องไห้หาแม่ก่อนที่เวโรนิก้าจะโผล่มาล็อกคอของเขาเอาไว้แต่ดูเหมือนเนลสันจะเคยเรียนศิลปะการต่อสู้มาด้วยจึงทำให้เขาสามารถต่อสู้กับเวโรนิก้าได้อย่างสูสีเมื่อต่อสู้กันไปกันมาได้สักพักเนลสันก็ล้มลงเพราะฤทธิ์ยาและโดนเวโรนิก้าใช้ก้อนหินขนาดใหญ่ทุบไปที่หน้าของเขาจนตายคาที่ภาพที่ได้ตัดกลับมาที่เชนที่ตอนนี้ฤทธิ์ของยาหลอนประสาทได้ทำให้เชนเห็นภาพหลอนเป็นเจนนี่แฟนของเขาที่กำลังจูบอยู่กับเจมิสันเชนจึงได้พุ่งไปต่อยเจมิสันและตะเพิดไล่เจนนี่ให้รีบกลับบ้านไปเจมิสันได้พูดกับเชนว่าอย่าทำเป็นรักเจนนี่ไปหน่อยเลยที่จริงแล้วแกคบเธอก็เพื่อปิดบังความชั่วช้าภายในใจของตัวเองต่างหากแกกำลังปิดบังในสิ่งที่ตัวเองทำอยู่โดยการใช้เธอเป็นโล่กำบังเจนนี่ก็เลยถามเชนว่านี่เธอทำอะไรลงไปเชนเจมิสันก็เลยสารภาพความจริงทุกอย่างว่าพวกเราทั้ง4คนมีงานอดิเรกที่แตกต่างจากคนอื่นคือพวกเราชอบฆ่าผู้หญิงเชนได้บอกกับเจนนี่ว่าอย่าไปฟังที่เจมิสันพูดก่อนที่เจมิสันจะจ่อปืนไปที่เธอเพื่อหวังที่จะฆ่าให้ตายไปด้วยอีกคนเชนได้วิ่งไปชกเจมิสันจนสลบไปจากนั้นก็โผล่เข้ามาหาเจนนี่และบอกกับเธอว่าเขารักเธอและจะรักตลอดไปเมื่อพูดจบเชนก็ลงมือบีบคอเจนนี่ทันทีซึ่งในความเป็นจริงแล้วคนที่อยู่ตรงหน้าของเชนก็คือเวโรนิก้าและเรื่องทั้งหมดก็เป็นเพียงแค่ภาพหลอนที่เกิดขึ้นเพราะฤทธิ์ยาเธอตีเข่าไปที่ท้องของเชนและลงมือบีบคอของเขาจนตายหลังจากลงมือฆ่าไปแล้ว3คนเวโรนิก้าก็ได้ไปล้างหน้าล้างตาที่ริมแม่น้ำและดัดจมูกของตัวเองที่หักให้เข้ารูปเจมิสันที่แอบดูการกระทำของเธออยู่ก็ออกมาปรบมือให้กับเวโรนิก้าและชมเธอว่าสุดยอดมากที่สามารถฆ่าเพื่อนของเขาไปได้ถึง3คนเจมิสันได้ถามเวโรนิก้าว่าเธอใส่อะไรลงไปในเหล้าให้พวกเขาดื่มเวโรนิก้าก็เลยบอกว่ามันเป็นยาหลอนประสาทอย่างแรงเจมิสันก็เลยบอกว่าก่อนที่จะลงมือฆ่ากันเขามีเกมถามตอบจะมาให้เธอเล่นด้วยและเขาอนุญาตให้เวโรนิก้าเริ่มก่อนเวโรนิก้าจะได้ถามเจมิสันว่าเขาเคยลงมือฆ่าผู้หญิงไปแล้วกี่คนเจมิสันก็เลยบอกว่าเท่าที่นับได้ก็21เจมิสันถามเธอกลับไปว่าเวโรนิก้าจะยอมแต่งงานกับเขาหรือตายอยู่ที่นี่เวโรนิก้าก็เลยยิ้มและถามกับเจมิสันว่าทำไมถึงมั่นใจขนาดนั้นว่าเขาจะฆ่าเธอได้จริงๆเจมิสันก็เลยบอกว่าถ้าพวกเราได้เป็นคู่รักกันจริงๆและตระเวนฆ่าคนไปเรื่อยๆมันก็คงจะสนุกดีไม่น้อยก่อนที่เจมิสันจะฉวยโอกาสในตอนที่เวโรนิก้าเผลอพุ่งเข้าไปเล่นงานเธอทั้งสองคนได้ต่อสู้กันอย่างดุเดือดซึ่งแน่นอนว่าเจมิสันไม่มีทางสู้เวโรนิก้าได้เลยเธอฝึกฝนการฆ่ามาทั้งชีวิตก็เพื่อการนี้โดยเฉพาะเจมิสันถูกเธอเล่นงานและถูกจับกอกเหล้าที่ผสมยาหลอนประสาทเข้าไป เพื่อให้เจมิสันได้ริมรสความหวาดตัวกลัวตายเป็นครั้งแรก เจมิสันถูกจับไปแขวนคอเอาไว้กับต้นไม้ โดยมีตอไม้เล็กๆ ให้เขาเหยียบพยุงตัวเอาไว้ เขาพยายามร้องขอชีวิตกับเวโรนิก้าและบอกกับเธอว่าจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว เวโรนิก้าจึงมองหน้าเจมิสันอย่างสมเพชก่อนที่ฤทธิ์ยาหลอนประสาทจะเริ่มทำงานเหล่าดวงวิญญาณที่เจมิสันเคยฆ่า ได้มาปรากฏตัวหลอกหลอนเจมิสันทำให้เขาตกใจหวาดกลัว และเผลอเอาขาหลุดออกมาจากตอไม้ช่วยพยุง เชือกได้กระตุกรัดคอของเจมิสันจนตาย แล้ววิลเลียมก็ได้โผล่มาจากที่ซ่อน เขาชื่นชมในตัวของเวโรนิก้าเป็นอย่างมาก และพาตัวเธอกลับไปดินเนอร์ด้วยกัน ก็เป็นอันจบภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ สนุกแบบเรียบง่าย ดูแล้วก็แทบไม่ต้องคิดตามอะไรเลย แค่รอลุ้นฉากการลงทัณฑ์พวกเดนนรกทั้ง4คนเท่านั้นเอง คนอย่างวิลเลียมนั้นเป็นนักฆ่ามืออาชีพ ที่ผันตัวเองมาเป็นครูฝึก เด็กสาวอย่างเวโรนิก้า เพื่อให้เธอกลายเป็นมือสังหารแทนเขา และทำทุกอย่างตามที่เขาสั่ง ซึ่งภารกิจในครั้งนี้นั้นก็คือการกำจัดหนุ่มไฮโซทั้ง 4 คนที่ชอบล่อลวงพวกหญิงสาวไปฆ่าเล่นในป่า โดยที่พล็อตเรื่องในตอนแรกของภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ ตั้งใจเอาไว้ว่าจะทำภาคต่อออกมาอีก แต่ตัวหนังกลับไม่ประสบความสำเร็จ ก็เลยทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้หายไปเงียบๆเพราะหนังไม่ได้สนุกมาก หรือโหดอย่างที่คิด ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเล่าภาพยนตร์เรื่อง Final Girl